สวัสดีครับทุกคน คนไทยกับฝรั่งมาอีกที่สวน
สวัสดีจ้าทุกคน
<laughs>
ไปเห็นนักกินให้ฝรั่งกินข้าวจ้า
อันนี้เป็นเครื่องแก๊ส
นี่จ้าแก้ที่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาจ้า เมืองไทยบ่รู้แล้วจ้าว่ามีหรือเปล่า
เปิดอันนี้ก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ใส่ข้างในเฮีย
เป็นแก๊สปิกนิกนะจ้า
ตันล็อก ตัน ล็อกแบบนี้เสร็จแล้ว ได้เปิดแล้วทำกับข้าวแล้ว
เป็นแก๊สปิกนิกอะจ้ะเมืองไทยเมืองไทยบ่รู้แล้วจ้ะว่ามีขายหรือเปล่า อยู่นี่กับบ่แพงจ้ะสิบสิบสี่ยูโรจ้ะอันเตาแก๊สนะจ้ะส่วนกระป๋องแก๊สกะหนึ่งยูโร ถ้าเขาซื้อตามร้านค้าเออที่แพงๆแน่กะห้ายูโรจ้ะกระป๋องหนึ่ง ถ้าเขาซื้อตามร้านถูกๆแน่กะหนึ่งยูโรประมาณหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์นะจ้ะ ถ้าเขาซื้อตามอินเทอร์เน็ตกะสองยูโรจ้ะมันก็ราคาบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ เราจะไม่เฮ็ดกับข้าวให้ฝรั่งกินจ้ะทอดจูชินี่อะจ้ะ
ทุกคน คนไทยทำไข่ดาวก่อน โอ้คนไทย ใส่น้ำมันเยอะทำอะไร
ทอดฝรั่ง
ทอดฝรั่ง <laughs> เออคนไทยเอาทอดฝรั่งทุกคน ทุกคน คนไทยล้างซูชินี่ เอาทอดซูชินี่ ทำแห้งก่อนนะคนไทย ทุกคน เห็นแม่พ่อไหม ก็ให้เพื่อนบ้าน พักของเขาน้ำ
ให้น้ำผัก
สให้น้ำพัก เวลาเขาเห็นเขาเห็นพักเป็นแห้ง ก็ไปทุกส่วน ให้น้ำ เขาชอบ ทำสวนทุกวัน คนไทยนี่ยัง
แป้ง
แป้ง
คนไทยตีแป้งแล้วจ้ะ
โอ้ทำซูชินี่
คนไทยใส่งาดำน้ำจ้ะ <laughs> ดัดแป้งดัดแป้ง ดัดแป้งนี่ไข่ดาวฝรั่งแล้วเหรอ นี่ ตัดซูชินี่ก่อน <coughs> ตัดไม่ต้องหนามากเดี๋ยวไม่สุกแค่นี้พอ พอแล้ว
โอ้คนไทยเร็วขนาดนี้
พอแล้วพอแล้ว ใส่ข้างใน
ซูชินี่ชุบแป้งทอดอ่ะ
ชินี่ชุบแป้งทอด
ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคน ขยำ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 
ขยำอะไรล่ะเขาใส่ข้างในแป้งนั่นแหละแล้วก็ออกทอดแบบเนี้ย
ใส่นี่ข้างใน นั่นแป๊บเดียวเป็นสุกแล้ว ตันฝรั่งได้กินแล้ว
ตลอดเลยรอกินอย่างเดียว
ฝรั่งกินซูชินี่ทอดกับ แม่พลอย
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่กับซูกินี่ทอดอะจ้ะ
เสร็จแล้ว ซูชินี่ชุบแป้งทอด
เสร็จแล้วอยากแล้วเสีย
Jawohl. อ๋อ เห็นสวย ทุกคนได้อีกหนึ่งรอบ
พอแล้วไม่ทอดเยอะ มื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ไม่ย่าบ่กินน้ำมันจ้ะ
แม่ผมทุกวันศุกร์
บ่กินน้ำมัน
กิน ไม่กินน้ำมัน แต่ก็ไม่ได้กิน สวยขนาดนี้ไหมทุกคน
อ่ะสีไม่สวยทำไม่สวยเลย
อ๋อเด็บเดียวเดียว คนไทยนั่งกิน กับฝรั่ง
คนไทยไม่กินหรอกฝรั่งกินคนเดียว
โอ้คนไทยไม่อยากกินแต่ฝรั่งกินคนเดียว
ใช่
แต่เอก็ได้ ฝรั่งชิมก่อนฮ่าฮ่า
ร้อนนั่น
ทุกคน ฝรั่งชิมก่อน อืม แซ่บขนาดนี้
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
แซ่บแซ่บน้ำมันนิ่ง คนไทยทำเร็วๆ อืม ทุกคน
นักกินฝรั่งก่อนจ้ะ
คนไทยทำฝรั่งกินอีก ทำไก่ทอด อ๋อ
เอากี่อัน
ต้องงานพอของไทย กินคนเดียว
โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น
โอ้โหกระเด็น <laughs> แต่คนอันนี้เป็นไก่
สามอันดีกว่า
ทำสามอันก็ได้คนไทย สัก อีกหนึ่งอัน อ๋อ
หากหมูก่อน โอ้ย
ทุกคน ทุกคน
แตกเลย
<laughs>
แตกเลย
โอ้
แสดงว่าสุกมากนะเนี่ย
ยา
แตกก็ผ่าอย่างนี้เลยเนาะ
ยาพาด โอ้กบกบโอ้ทุกคน
อะไรแดนโอ้ ไม่แตก
สุก สุกมากๆฮะ
<laughs> ว้า
อ๋อ
น่ากินเนาะ
มาทุกคนกินด้วยกันแตง แตงโม โอ้อยากกินเออ แตงแตงเอาดูเป็นหวานไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เป็นหวานไหมตัดดูก่อน
ตัดตัดตัดโอ้อย่าว่า
คนไทยชิมก่อน
คนไทยชิมก่อน
อืม
อืมหวานนะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้หนังแควกเลย ว้า
ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคน
โอ้มากินไหม
โอ้อยากกิน
ไม่ให้กิน <laughs> ไม่ให้ฝรั่งกิน
<laughs> ไม่ให้ฝรั่งกินโอ้คนไทย วันนี้มีลาได้ยังทุกคน
โอ้แตงโม โอ้อันนี้คนไทยชิม
อ่านี่คนไทยชิมทุกคน
เรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้าให้ฝรั่งกินจ้า ฝรั่งกินง่ายๆจ้ะแค่นี้แหละให้ฝรั่งกิน
<laughs> แค่นี้ฝรั่งกินแล้ว
ชิมได้แซ่บไหม
ทุกคนฝรั่งได้กินแล้ว ซูชินี่ชุบแป้งทอด อ๋อ อืม อืม ทุกคน แม่มาแล้ว เขามาได้กินเขาได้เขากินแตงโม
Όχι, σαν φρυσμά.
Τώρα, τώρα.
เอามา
Πες καλημέρα.
Αϊ.
Καλημέρα.
Τώρα. Hallo. Guten Morgen. Essen. Καρπούζι. Απ' όλα τα καλά.
มีจุกจางกินข้าวฮ่าฮ่า
Τηγανιτά αυγά.
ไปไป
Essen. Παραδείς, παραδείς, κολέγα.
สบายสบายที่สวนทุกคน
Εγώ θα φάω μόνο καρπουζάκι και λίγο ψωμάκι αν δεις. Δώσε μου. Dankeschön.
แม่กินกับขนมปังอันเดียวกับแตงโม
Όχι, δεν nichts essen. Κομνηνών. Greek Orthodox.
อ่า
มื้อนี้วันศุกร์แม่ย่าเพิ่นบ่กินไอ้น้ำมันน่ะจ้ะ เพิ่นกินขนมปังกับบักแตงโมจ้ะ คนไทยก็บ่กินจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้คนไทย ไม่กินจะไปกินหมกปลาแซลมอน
Δουλεύει, Ανδρέα, αυγουλάκια.
<laughs>
แม่พูด ทำไมคนไทยมากินอะไร คนไทยยังยังไม่อยาก
ยังไม่หิว ยังไม่หิวอ่ะมา
Ωραίο εδώ το φρεστή.
พูด
Καλό είναι. Ωραίο είναι στον τύπο, ε. Καλά κάνατε.
แม่พูดดีมากๆกินที่สวน สบายสบายครับพูด
Όχι, κάνει essen.
Nein, nichts essen heute.
Ε?
นายมามา
Nein, πίσω.
นาย
<laughs>
ได้เอ็ดได้เอ็ด <laughs> อย่ามาขึ้นมากินข้าวอ่ะท่านนะถามลูกสะใภ้ลูก ไผ่
Δεν καλά
ลูกไผ่บอกได้เอ็ดอยู่
το στομάχι της όλη. Σου πότισα τη, την πορτοκαλιά.
แตงโมให้แม่ย่าไปกินบ้านจ้ะ
Την πότισα.
Αυτό είναι για σένα.
Ω,
Φτιάχνει το ζάφτα, άμα θέλεις.
αγόρασα εγώ μισό, αλλά ας το πάρω και το βάλω.
ทุกคนซูชินี่หวานหวาน ซูชินี่จะได้ส่วนกิน
Αυτό καίει.
Αυτό είναι γλυκό. Τι να κάνεις.
Να Σινά.
แซ่บบ่ฝรั่ง
แม่ชิม หวานหวานกับขนมปัง
น้ำจิ้มไก่ก็หวานเนี่ย
Ja. คนไทยคนไทย
เอฟ ซี ว่าเป็นอย่างคนไทยกับฝรั่งก็ว่าไปเก็บเห็ดว่าสั่นว่า อันฝนบ่ตกอ่ะจ้าดินมันแห้งจ้าดินแห้งแห้งอ่ะจ้าฝนบ่ตก ไปรอบใดก็มีแต่ปลาเปล่าเหรอจ้า <laughs> ไม่ได้สักทีเนาะฝรั่ง
<laughs> อย่าไปเร็ว
เออ พ่อแม่จ้ะ
Από τα δικά σας. Α, δεν είναι όραμα ακόμη.
ซิม ไป
Αν δεν τα τρώει.
ซิมลูกแพ้จ้ะเบิ่งมันสุกบ่ เปียมามามา
Probier mal.
Probieren.
เนี่ย
Dankeschön. Gut? Ja.
กูด
Ορίμασε. Ja.
ลูกแพ้อาจารย์ไม่ลูกนึงมันออกสีเหลืองๆ
Schmeckt gut.
เนี่ยเนี่ยว่าแสบจ้ะ
<laughs>
Ja.
เป็นบ้านแล้ว
Mm.
เห็นมันหน่วยนึงเหลืองๆอาจารย์แล้วว่าตัดซิมเบิ่งอาจารย์ เนี่ยว่าสุกแล้วแสบแล้วเนี่ยว่า
อีกสามวันได้กินแล้ว
ฮะ
อีกสามวันได้กิน
อีกสองสามวันก็ได้กินอีกแล้วเนาะมันเริ่มสุกแล้วเนาะ อัน เอฟ ซี ว่าอยากเบิ่งแม่ย่าอันดอกบักแตงอ่ะจ้ะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะจ้ะให้บักแตงมันหลายๆหน่วยก่อนจ้ะแล้วจะให้แม่ย่าเฮ็ดให้เบิ่งได้จ้ะเด้อ
<laughs> คนไทยคนไทย
คนไทยคนไทยคนไทยไม่กิน
คนไทยชิม
คนไทยชิม ชิมก็ได้ อืมกรอบๆจ้ะ
Ja, กรอบ
Flieg, ich gucke noch. Ah, Kurzarbeit.
นะ <laughs>
Oi, Kurzarbeit gut. Gucken meine Sohn zusammen, gut zusammen.
อืม
Ihm alleine nichts gut.
อะไรนะ
Ja, ich habe alleine.
<laughs>
แม่ย่าเพิ่นว่า
Τα άρχισα χθες νερό.
อยู่ อยู่อยู่นำกันสองคนดีแล้วว่า บ่คือเรา เอาอันบ่ปูไปเจียวเราอยู่ผู้เดียวแล้วว่าบ่ดีเราคนเดียวแล้วว่า อยู่นำกันสองคนผัวเมียจังดีแล้วว่า
กินช้าๆฝรั่งกว่านี้
อันบริษัทฝรั่งโทรให้ฝรั่งไปเฮ็ดงานจ้ะสี่มื้อ
Μάλιστα μαστάς έφαγες καλά. Ου, gut essen, meine Sohn.
กินดีๆ
Schmeckt gut.
Sehr gut.
แม่ยายเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นกินหลายๆว่าซั่น
กินเยอะๆ
Ο Θάνος πού είναι Κώστα μου; Πού είναι αυτό το παιδί;
นี่เหรอ
Ε, Σπετσιαλίστ.
<laughs> โอเคทุกคนฝรั่งไปดีแล้ว
Σπετσιαλίστ.
ขอบคุณครับ ทุกคนดู ขอบคุณครับทุกคนดูคลิปของฝรั่งกับคนไทย
Ω, ω, ω. Αλλά σωστά.
<laughs>
Αχ.
ย่าจำ หัวเราะแม่จำ
Τώρα δεν κάνω τίποτα. Θα κάνω τώρα bye bye.
บายบายทุกคนสวัสดีครับทุกคน
Κάνουμε bye bye. Σους.
<laughs> สวัสดีครับบายบายทุกคน
Bye bye. Oma jetzt schlafen.
Δεν κάνω άλλο, πέντε φορές έκανες, δεν κάνω άλλο. Καπλέν, ไม่ทำอีก
Αφού έρχεται,
อาชีไม่ทำอีกอาชีไม่ทำอีกอาชี
ακόμα ένα αυτό.
<laughs>
Δεν τελείωσε.
โอเคทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย
Bye bye.